คนไทยยังไม่เข็ด กระแสแบนเกาหลีไม่เข้าหู ถูกส่งกลับอีก 10 กว่าคน พีกในพีก สาวเล่าติดตม.เกาหลีเจอถาม โรงแรมมีต้นไม้กี่ต้น ห้องพักสีอะไร โอ๊ยจะบ้าตาย เม้นกันสนั่น รายละเอียดจะเป็นยังไง ไปดูกัน ข่าวฮิตสังคมออนไลน์ โดยร้านมายอง
ร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ไฟฟ้า เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันทั้งในบ้านและโรงงานอุตสาหกรรม เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำ จำหน่ายเตาแก๊สและเครื่องครัวครบวงจร เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอที gadget เครื่องเสียงและลำโพง เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าราคาถูกแบบครบวงจร ในเขตระยองพัทยาชลบุรี ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีข่าวว่านักท่องเที่ยวชาวไทย ถูกตีกลับไม่สามารถเข้าไปท่องเที่ยวที่ประเทศเกาหลีได้ แม้บางรายนั้นจะมีเอกสารครบ ตม.ก็ไม่อนุญาตให้เข้าประเทศ เนื่องด้วยหวั่นจะเป็นแรงงานผิดกฎหมาย จนนำมาซึ่งกระแสแบนท่องเที่ยวเกาหลี จนทำให้ตัวเลขของนักท่องเที่ยวไทย ที่เดินทางเข้าเกาหลีนั้น ลดต่ำลงติดต่อกันนานหลายเดือน ล่าสุด มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ลงในกลุ่มเที่ยวเกาหลีด้วยตัวเองระบุว่า โดนส่งกลับ 10 กว่าคน เราไปไม่ได้ เกาหลีมาก็ 5-6 ปีแล้ว กะว่าจะไปหาเพื่อน เมื่อวานติดตม.เรียบร้อยค่ะ ตอบได้ทุกคำถามยกเว้นถามว่า ต้นไม้ที่โรงแรมที่พักมีกี่ต้น สีห้องพักสีอะไร ตอบไม่ได้โดนส่งกลับ โดยแจ้งว่าตอบคำถามไม่ชัดเจน มันอยู่ที่ดวงด้วยจริงๆค่ะ นอกจากนี้ยังโพสต์ด้วยว่าตม.ให้เซ็นยินยอม พร้อมให้เช็คโทรศัพท์มือถืออีกด้วย ทำให้นักเดินทางหวาดกลัวไม่น้อย ทีนี้มาส่องคอมเมนต์กัน คำถามเวอร์มาก คำถามกวนสตสตนี่เป็นอะไรก็เพื่อนๆก็แปลเอาเองนะครับ เป็นอวัยวะเบื้องล่าง คนที่บอกว่าคำถามปกติมันปกติยังไงฟะ ใครจะไปรู้ว่าโรงแรมมันจัดให้เราห้องนอนสีอะไร ที่ไม่เคยหาข้อมูลยิบย่อยแบบนี้เลยนะ รู้แค่ห้องเดียวเตียงแบบไหนมีห้องน้ำไหมก็จบละ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นเราเราจะตอบไม่ทราบค่ะ ว่ามีกี่ต้นแต่อยากถามว่าตอบไปแล้วคุณตม.จะตอบได้อย่างไรว่าคำตอบดิฉันผิดหรือถูก สำหรับคอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าเจอคำถามพวกนี้แนะนำ ให้ไม่ต้องตอบนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ยังไง เราเป็นนักท่องเที่ยว มันไม่ใช่สิ่งที่เราควรรู้ สิ่งที่เขาจะดูคือท่าทางการแสดงออกของเรา เขาไม่ได้ต้องการคำตอบ มันคือคำถามจิตวิทยาของตม.ค่ะ ถ้าเจอคำถามแบบนี้ให้สวนกลับไปได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ถามเพื่ออะไร ถามเอาอะไร เราเป็นนักท่องเที่ยว อันนี้สำหรับแอดมินนะครับ ยังยืนยันถ้ามันยากนัก ไปเที่ยวที่อื่นเถอะครับ